SAKEZA เสกซ่าอยากพูดคุยหรือเล่นเกมก็เข้ามา SAKEZA เสกซ่าอยากผ่อนคลายเชิญได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นสายแท้งหรือว่าหาเพื่อนลงแรงเสกซ่าจัดให้ไม่ลีลา ไม่ว่ามาคนเดียวหรือจะยกมาทางแก๊ง SAKEZA เสกซ่าหน้าตาดูติดลบแต่ลองซบจะติดใจ มาดูสตรีมเมอร์ที่ลีลาไม่เหมือนใคร จะ ROV หรือว่าเกมอะไร อยากได้นักวิเคราะห์หรือเพื่อนแกล้งเหงาก็จัดไป อายุรุ่นไหนเด็กผู้ใหญ่ก็ดูได้เพจนี้เฮฮามุกตลกมีมากมายพูดคุยเหมือนเป็นเพื่อนทำตัวตามสบายเข้ามาชมเข้ามาแชทเข้ามาเลยไม่ต้องอายวิเคราะห์แบบโคตรเซียนเป็นกลางไม่ลำเอียงเล่นเกมแบบโคตรเกรียนให้เราอยู่ข้างเคียงทั้ง talk ทั้งภาคทั้งเสียงทั้งภาพวิเคราะห์ไม่พลาดจำได้เพื่อนใหม่อีกมากอ้อ SAKEZA เสกซ่าอยากพูดคุยหรือเล่นเกมก็เข้ามา SAKEZA เสกซ่าอยากผ่อนคลายเชิญได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นสายแทงหรือว่าหาเพื่อนลงแรงเสกซ่าจัดให้ไม่ลีลา ไม่ว่ามาคนเดียวหรือจะยกมาทางแก๊ง SAKEZA เสกซ่า
สวัสดีนะครับกลับมาจะเจอกันครับที่ SakeZa Channel นะครับกับการวิเคราะห์เกมนะฮะนี่ก็เรียกร้องกันมาเยอะมากๆครับเพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆนะครับกับสกอร์เดียวกันทุกลีกเลยนะฮะนี่คือลีกของเวียดนามนะครับกับ AOG ครับแชมป์ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะฮะว่าเป็นใครนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าเขาเป็นแชมป์ได้อย่างไรในแต่ละเกมครับกับการเจอกันของทีม Flash กับ Saigon Phantom นะครับก็สกอร์เดียวกับทุกบ้านเมืองนะฮะเรียกว่า in trend 40 พูนสวัสดิ์ครับไปเจาะ4เกมนี้กันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปรับชมครับเหมือนเดิมนะครับเสกฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะกระดิ่งเสียงไม่ดังกดระฆังไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับกดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเราไปรับชมกันดีกว่าในเกมแรกของคู่นี้ครับคิดเห็นอย่างไรนะฮะคอมเมนต์ได้นะครับอย่างสุภาพเหมือนเคยครับความคิดเห็นไม่ตรงกันได้นะฮะมองต่างมุมกันได้ครับมาแชร์ไอเดียกันได้ครับแล้วเราไปลุยกันในเกมแรกกันฮะ เอาสู่หน้า draft ครับในเกมคู่นี้ครับ หลายคนรอคอยครับแหมแต่ไม่คิดว่ามันจะไปจบแบบว่า 40 พูนสวัสดิ์ซะอย่างนั้นนะครับผม แต่ทุกเกมมันก็มีที่มาที่ไปนะครับ ผมก็ดูสดอยู่ด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าไปทำธุระอยู่ก็จะได้แวบดูแวบดูดู draft แหละครับดู draft ก็เห็นทรงประมาณหนึ่งนะครับในรูปเกมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันตรงนี้นะฮะตามสไตล์ของเสกซ่าเหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบก็แวะกดไลค์กันให้หน่อยนะครับมันจะได้เปิดตรงเปิดตาให้เห็นกันนะฮะก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับในช่อง SakeZa นะครับโอเคแบนกันไปนะครับเป็นคีล่ากับฟลอเรนติโนนะฮะเปิดมาก็แบนตัว key man นะครับอยู่ first pick แต่แบนคีล่าเองนะครับสำหรับทีมแฟลชนะฮะ แล้วก็ ตัวของ Saigon Phantom ครับก็ถูกบังคับให้แบนไอรินะครับแล้วก็ปล่อยซิปนะฮะแล้วก็แบนลิโป้อีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าบ้านเขานี่ก็ แม่มีสไตล์ของตัวเองแล้ว first มาเป็นเอลสุนะครับ ไม่ต่างกับไทยเท่าไหร่เอลสุนี่มีมูลค่าอยู่นะครับแต่ต้องดูว่าจะมีแบบแผนเหมือนบ้านเรามั้งไหม คอมโป เอลสุกิลเดอร์อะไรอย่างงี้นะครับแต่นี้มาแล้วเปิดมาเป็นเอลสุอิกนิสแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นะผมไม่ได้ตัด choice นะครับเรื่องวิธีการเล่นนะครับเพราะอาจจะไปเล่นเลนข้างก็ได้นะครับแต่เลือกเอลสุมาเปิดกว้างเรื่องการรับเลน carry อยู่แล้วครับไปกลางก็ได้ไปเลน carry ก็ได้นะครับ หลากหลายครับส่วน Saigon Phantom แน่นอนครับ the แบกของพวกเขาครับกับทอร์นนะฮะ carry ที่โหดมากนะครับยิง3นัดนี่ขาสั่นไปแล้วนะครับมากับรัสนี่ผมก็มองว่าเป็นเรื่องของการเปิดมาในเกมแรกอยากได้ตัวมั่นใจนะครับ ทีมแฟลชก็หยิบมาเป็นเรียวมาอิกนิสนะครับตัวที่ ค่อนข้างไวในการเดินเกมแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับตัวเรียวมานี่สามารถจะเล่นได้ทั้ง jungle นะครับเล่น Dark Slayer นะฮะ jungle Dark Slayer support นะครับเล่นได้หมดนะฮะแล้วสไตล์ของทีมแฟลชนี่ผมบอกเลยเอาไปเรียวมะกลางก็ยังทำได้เรียวมะสลับไปสลับมาได้หมดเอาอิกนิสไป roam ก็ยังได้นะครับนี่คือความสามารถของทีมที่เป็นแชมป์โลกมันแล้วนะฮะ ส่วน Saigon Phantom ครับพอเห็นแบบนี้เลือกซูเปอร์แมน ผมมองว่าซูเปอร์แมนนี่ เข้าใจว่าเอามาแบบกะล้วงลึกล้วงหลังทำลาย fight นะครับไปถึงเอลสุอะไรอย่างเงี้ยไล่ได้แต่ผมมองว่าอันนี้ก็คือดาบหนึ่งนะครับที่เล่นลำบากเพราะไอ้2ตัวที่ทีมแฟลชเนี่ย draft มาตรงนี้เนี่ยครับเรียวแมะกับอิกนิสนะครับผมว่าเป็น2ตัวที่เล่นซูเปอร์แมนเนี่ย ไม่ชอบนะครับคือก่อนเข้าถึงตำแหน่งถ้าเกิดว่าโซนดีด้วยตัวของอิกนิสหรือว่าตัวของเรียวแมนะครับมันทำให้เครื่องตกก่อนได้เข้า fight ง่ายมากนะครับหรือแม้กระทั่งเข้ามาแล้วถ้าเล่นแบบมี Purify ก็ยังโอเคพอได้เล่นแต่ถ้าไม่มีลำบากเหมือนกันเดี๋ยวต้องดูในเกมนะครับว่าเขาจะเอา Purify มาด้วยหรือเปล่านะครับส่วน phase 2ครับแบนไปเป็นอลิสกับคิวกรอดในฝั่งของ Saigon Phantom นะครับซึ่งอลิสของ Pro E นะครับโดดเด่นอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้าเป็นอลิสกับการเล่นคู่กับอิกนิสก็ combo คอมจอยนะครับในระหว่างที่มี Chrono Flow แล้วให้เดินแล้วอัดเป้งเป้งนี่ค่อนข้างเก่ง กับคิวกรอดนะครับ ก็ แปลกใจอยู่เรื่องของคิวกรอดนะครับแต่อาจจะเป็นคิวกรอดที่เล่นเคยมีข้อมูลกันว่าเล่นแล้วดุด้วยหรืออาจจะเป็นมองถึงคิวกรอด jungle ก็ได้นะครับเพราะเป็นแค่เป็นคิวกรอด jungle เหมือนเกสเซอร์เล่นนะครับก็โหด R1P ก็โหดนะครับเราเห็นมาแล้วว่าคุณภาพของคิวกรอดมันเป็นอย่างไรนะครับในการเล่นส่วนทีมแฟลตแบนซีเนเทรียเอเลนดอร์นี่ respect ban นะครับถ้าคุณไม่เลือกตัวของไลเบิร์นใน phase แรกง่ายๆนะครับก็จะแบนแล้วบวกกับจริงๆก็จี้ไล่ให้ตัวทอนไปอยู่ในมือไลเบิร์นนะ ผมมองว่าเขาแค่ปิดโอกาสที่จะเอาทอนมาเล่นเลนข้างแล้วไลเบิงได้ไปเล่นตัวโหดๆตัวอื่นอีกมันจะมีตัวป่วนตัวโหด2ตัวนะครับก็จี้เอาแบบ โอเคอะบีบบังคับว่าเล่นเลยทอนป่าเล่นเลยนะอยากให้เล่น นะครับแล้วเขาน่าจะโฟกัสไปที่การป่วนป่านะครับเพราะว่าตัวพวกนี้ตัดป่าเก่งตัวเล็กเนี่ยแล้วตัวนี้ไม่ต้องช่วยเยอะนะครับอยู่ได้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าจะเอาอะไรนะครับตัว4เอาโอมาแรสนะครับเป็นทอนก็โอเคครับช่วงต้นเกมก็ดูใช้ได้อยู่นะครับกับการเอาโอมามาแต่บอกว่าตัวที่เลือกนะครับทั้งซูเปอร์แมนและโอมาเนี่ยนะฮะบอกจริงๆว่าติดอิกนิสตัวหนึ่งซึ่งแม่มันก็ดูจะเหนื่อยตรงอิกนิสเนี่ยแหละครับ อู้ โอ้ โอ้ไทยสไตล์มาด้วย เอากิลเดอร์จริงเปล่า จำไม่ได้ นะครับ ROE กิลเดอร์ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็โอเคเลยนะครับเป็นการป่วนป่าที่จะเล่นลำบากด้วยระยะเลยนะครับมีทั้งตัวเอลสุนะครับกิลเดอร์และอย่างที่ผมบอกว่าคือมัน flexible ได้เยอะด้วยผู้เล่นของเขาสามารถทำได้นะครับอย่างโปร E นะครับเอาอิงนิสไป roam เขาก็ทำได้เอาลิมาไป roam ก็ทำได้กิลเดอร์ roam เขาก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เป็นกิลเดอร์ roam แล้วมากดดันเลนข้างอย่างนี้โอดต่อให้เป็นทอนก็เหนื่อยครับ โอ้แล้วนั่นแหละครับ จะไม่เอาเป็นทอน jungle ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทอน jungle น่าจะโดนครับ <laughs> ROE น่าจะใส่แตกแน่ๆนะครับสาวไส้เลยครับแล้วดูเกมจะทีมแฟตต้นเกมนี่ไม่เบาคุมกลางน้ำดูดีมากเลยเรื่องของระยะนะครับ เลยมองหาตัวที่จะมาต่อกรกับตัว ROE ซึ่งบ้านเขาใช้นาคอสบ่อยนะครับ นาคอสเป็นนาคอสลาเวทานนะครับมันเพราะ ROE มัน burst ไม่แตกนาคอสมันตามได้นะครับแล้วถ้าเกิดนาคอสได้มีช่วงเวลาเล่นแล้วเงินเยอะแล้วสไตล์ของเซนต์แมนทอมนะครับเทเงินให้กับไลเบิงอยู่แล้วถ้านาคอสมีเงินสู้ได้ไหมสู้ ROE ได้นะครับแล้วก็นาคอสก็เป็นตัวหนึ่งที่ข้ามไปเกี่ยวเอลสุได้นะครับแต่ปัญหาคือ comp เนี้ยมันถามว่าโถมเลยไหมก็ไม่ได้โถมขนาดนั้นมีตัวทำลาย fight อย่างซูเปอร์แมนนะครับมีตัวเข้าทำจังหวะอย่างโอมาแต่แหมมันจะใช้สุดตัวต้องใช้แล้วให้สุดด้วยนะครับแล้วต้องคมมาก ซึ่งมันไม่ได้โถมโดยธรรมชาติแบบพวกเซลฟริสวอนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าความเห็นส่วนตัวผมนะ comp ที่เป็นเอลซูกิลเดอร์ถ้าแพ้คือแพ้โถมนะครับเพราะมันเป็นชุดๆแล้วมันต้องออกนะครับแต่ว่าการนับตัวนี้ผมว่า key man ของทีมแฟลตเลยนะครับเกมนี้คือ XB นะครับที่เล่น Ignis แล้ว XB กับ Ignis นี่ โอ้เห็นมาเยอะนะครับไม่เบานะฮะทำให้ผมว่าโอมาซุปเล่นยากมากนะเกมนี้บวกกับการมีกิลเดอร์เอลสุนะครับเราเห็นความศักยภาพทรงพลังของโป๊กมาแล้วถึงจะเป็นบ้านเราจะเป็นคู่กลางแต่เขา adapt ไปเล่นข้างมันก็โหดเหมือนกันครับอยู่ตรงไหนก็โหด ถ้าโป๊กเจ็บครึ่งหลอดนะครับตัว ROE เนี่ยพร้อมเข้าทำเลยนะใน comp ของทีมแฟลตนะครับกับกัน key ของเซนต์แมนทอมคือนาคอสต้องรวย นะครับต้องรวยถึงจะสู้พวกนี้ได้นะครับต้องใช้ซีทีเกี่ยวเล่นได้แล้ว ทำจังหวะเหนื่อยเหมือนกันนะผมมองว่า Saigon Phantom ดูจะไม่ชัดเจนนิดหน่อยการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะกลัวพอเห็นเปิดครบ5ตัวแล้วเปลี่ยนวิธีนะครับเปลี่ยนตัวในการรับมือแต่ถามว่าทำถูกไหมผมว่าก็ยังตัดสินใจถูกนะสำหรับผมนะเพราะว่าถ้าเป็นทอนป่า น่าจะเหนื่อยเหมือนกันถ้าโดน RE นะครับโผล่ตัวนี่น่าจะแย่อยู่นะครับลำบากก็เลยต้องจุกแหละก็เข้าใจได้นะครับ เนี่ยไปนะกิลเดอร์นะครับไปโอ้โห ใช้ศักยภาพเดิมแบบนี้ตัดอย่างเดียวเลยครับตัดตัวเล็ก แล้วก็น่าสนใจมากนะครับเปิดต้นเกมมา ตรงนี้ครับ ADC เข้าไปเกี่ยวใส่ก่อนแล้วหายไหม CA โอ้โหเหลือนิดเดียวครับ flicker ออกไปได้ครับ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ทันได้พูดเลยครับเปิดเกมมาก็คือเขาสลับเลนใส่ก่อนครับ ด้วยการเอาเอลสุขึ้นบนไปเจอซุปก่อนครับหรือว่าอ่านเกมอย่างไร โปอีครับเข้าไปเคาะอยู่กับบรอนซ์วีครับอิมชาร์จยัดเนี่ยครับคู่นี้จะยัดยังไงก็แรงครับ ไม่เอาเลียวม้าไปเจอทอนซะอย่างนั้นนะฮะ แล้วเอาเอลสุมากดอยู่ เลนนีโอ <laughs> ซูมกดซูมกดครับซุปเหนื่อยเลยครับซึ่งจริงๆเลียวม้ามันก็เล่นกับซุปได้แต่ผมว่านะเขาน่าจะให้รอหลังเลเวล4แล้วค่อยสลับก็ได้นะ ส่วนเส้นคอนแฟนทอมน่าจะไม่ได้อยากสลับก็ให้ซุปซนทนไปก่อนแล้วให้ทอนได้ฟาร์มนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะสลับยังไง เนี่ยครับดาอิม ไม่ได้อยู่เลนมังกรนะดูจากเหลี่ยมก็ เล่นสบายๆนะครับ โอ้เน้นโฟกัสไปที่การ เอามากดดันป่วน jungle เลยนะครับสามหลุมนั่นน่ะ ไม่ได้ไปยุ่งกับฝั่ง blue นะแต่ยุ่งฝั่ง red จัดเลย เก๋าเห็นแล้วครับ เอาอีกมาเจอเซเลบก่อนครับที่เอาขวาเกี่ยวไปเซเลบต้องสไลด์ออกครับ โอ้มันไม่ได้ถึกมากครับแล้วดู แม่น้ำที่เดินมาต้นเกมนี่เป็นของทีมแฟลชเลยเอาละครับไหลมาทาง blue แล้วครับดาอิมเคลื่อนตัวมาหาโปรอีนำทัพไปกับ ADC ตรงนี้แล้วเรียกเก๋ามา เรียบร้อยครับนาคอโดนตัด blue ครับไลเบิงก็ไลเบิงเลยครับไม่ได้เล่นเกมอีก2นาทีเป็นอย่างน้อยแล้วไหลเข้าไปที่ red ครับกด double chance ออกครับ ADC ดุจริงๆครับ แล้วดูการสลับดิครับเอา XB ขึ้นไปรับเลนบนแล้วเนี่ยคือไอตัวที่อยู่ตรงนี้อย่างซูเปอร์แมนมันสู้กับอิกนิสยากแล้วผมพูดเลย โอ้แต่โดนอารมณ์ไม่ดีรัวๆเอาเนี่ยครับ แล้วป่วนป่ายาวๆครับคอมนี้มันป่วนป่าเก่งมากครับแค่กิลเดอร์เข้าไปเปิด vision ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวแถวหลังเป็น XB ครับดูฮะวิธีการเขาคือ poke ให้เจ็บนะครับ นี่ ใส่เข้าไปเนี่ยป่วนไม่กลัวเลยครับเพราะตัวมันโหดฮะ มี back เป็นอิกนิสนี่สบายๆครับเอา ADC เข้าไปแล้วก็จ่าย damage เติมเลสเข้าด้านหลังนะครับแล้วก็ให้ Dragon Chant ออกตัดได้2 buff อย่างนี้ไม่ต้องเล่นเกมครับนาคอสเพราะตัวกลางมันติดอยู่แล้วครับเขาเห็นว่าเป็นราสนะครับพอเล่น comp เนี้ยแล้วกลางเขาเป็นราสเนี่ย คือโอแมก็ไม่มีโอกาสมาช่วย wave clear ด้วยนะครับค่อนข้างยากเลยครับในการที่จะมารับมือตรงนี้ครับ คือเล่นอย่างราสมันต้องมีตัวที่ wave clear แล้วช่วยพาราสออกไปเล่นได้คือถ้าไม่มี ลำบากจริงๆนะครับลำบากในการที่จะ พาตัวเองออกจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะไปเล่นนะครับ โอ้โหโหดมากนะทีมแฟบ เปิดเกมมานี่มาแบบเหนือความคาดหมายเยอะแล้วเขายืดหยุ่นสูงมากเรื่องของการสลับตำแหน่งนะครับเนี่ยคือผู้เล่นอาจจะไม่ได้ถนัดต่างกันแต่เขาไม่สลับตำแหน่งแล้วมาปวดที่บูบัฟอีกแล้วให้ ADC เข้าไปเหมือนเดิมแล้วแต่ก็เชนออกโอ้ย damage ขาดนิดเดียว บูบัฟก็เลยไม่ได้มาครับแล้วบูบัฟไป save ได้ก็เป็นของราสครับโอ้นาคอสไม่ได้อีกครับ นี่ไม่ได้มา3 buff แล้วนะฮะโอ้โหจัด คือตัวดาอิมอาจจะไม่ถนัดในการเล่น ที่จะจู๊กไปเอาอิกนิสมาเล่นนะครับก็เอาอิกนิสไปกับ XP แต่เปลี่ยนเอาอิกนิสไปเดินรับตรงอื่นแล้วเอาดาอิมมาคุมกลางมันคล้ายๆกับที่เบลก็ทำก็คือใช้เล่นคู่กลางแต่เปลี่ยนผู้เล่นเท่านั้นเองครับยืดหยุ่นมากนะครับการทำแบบนี้ แล้วดูแตะมือเอาเก๋าขึ้นบนอิกนิสเดินลงล่างเพราะจะเล่นแล้วครับจะเล่นที่ป้อมล่างแล้วทำให้เจ็บก่อนครับส่งอิกนิสลงมาเอาเก๋ากลับไปเล่นแล้วครับเพราะว่ามันสู้แบบซูเปอร์แมนสบายๆขึ้นเยอะแล้วครับมันเลเวล4ไปแล้ว เกมนำแล้วเวล7ด้วยนะครับเลเวลก็นำ โอ้ มันเป็นความที่ advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งการเอากิลเดอร์เอลสูเดินไปทั่วเลยนะครับไม่ได้แค่อยู่ใน position คุม L ซ้ายขวานะเดินเลยนะฮะสังเกตได้นะครับผ่านมา4นาทีกว่าเดิน2เดิน snipe แล้วนับ buff นะครับจดนะฮะนาคอสยังไม่ได้เล่นเกมเลยครับ ออกมาทำอะไรอย่างไรยังไงดีกว่าครับ โอ้เอาอีเป็น เอาอีบิวมาเป็นโรบิทานเหมือนกันนะครับนาคอสก็โรบิทานแต่ว่ารู้ตัวแล้วเต็งช้านะครับไม่บิวโรบิทานเต็มนะฮะบิวขั้นหนึ่งแล้วรีบออกเจาะเกาะแล้วนะครับ โอ้เนี่ยโดน poke อย่างเดียวก็เหนื่อยนะครับการเคลียร์ wave แล้วถ้าจ่ายหมดแล้วอย่างนี้ XB เล่นง่ายนะครับจ่าย skill ไปเคลียร์ wave XB จะ สบายๆได้เล่นเนี่ยแล้วตัวกิลเดอร์เนี่ยข้อดีคือมันซับมันลึกได้นิดนึงเพราะว่ามันสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับมันพุ่งได้ โอ้แล้ว poke ไก่นะครับคือ stun โอมาพุ่งได้แต่ stun ไปต้องเอาตัวเข้าไปแนบแต่ว่าตัวของกิลเดอร์นะครับยืนส่องสไลด์ออกไมเซอร์ไก่ stun ได้เหมือนกันถ้าแม่นนี่โอ้โหใส่แล้วไม่มี blue buff ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยเข้าไปครับทางด้านของ ADC ออกได้ครับ โอ้ตัวโหดกว่าจริง อุ้ยวัดในหญ้าครับแต่อยู่นอกหญ้าฮะ จะไม่ให้วับจับง่ายๆครับ สุดจัดนะครับสกอร์ 0-0 นะ แต่กดดันโหดมากนะครับ แต่ก็ต้องชมว่า SGP ขุดโดนขนาดนี้นะ ยังไม่เสียป้อมตรงนี้แต่ play นี้น่าจะโดน โอ้เข้ามาลำเพื่อเคลียร์เลยครับ สุดยอดครับไลเบิงครับ กล้าที่จะทำนะครับ ไม่งั้นเมื่อกี้มีปล่อยก็แตกเลยนะฮะ ราซีเอ็มมาเรียกร้องหน่อยครับ แต่ด้านบนไปหวานเรียบร้อยครับ โดน 2 คน RE กับทางด้านเวลมะ ในจังหวะที่กดดันตรงนี้ครับซูเปอร์แมนก็ต้องไม่เสี่ยงครับ ไม่งั้นตายแล้วก็โดนตัด red buff หรือเปล่าครับ RE ไปป่วนป่าเขาหมดเรียบร้อยครับ2หลุม3หลุมนอกจอนะครับ เดินเกมไวมากนะครับ แล้วประสานงานกันโอ้โห สัญญาณกันดีจัด เล่นทั้งในและนอกแบบนะครับ ที่คุณเห็นนะครับเอา XD บอกมานี่ดาอีมมาครับโอ้ยกดแข็งแล้ว CA ดาอีม snipe โป๊ะไม่ตายครับเซเลฟ
Chưa thể bị hạ gục, anh ta vẫn còn một lượng máu nhỏ và viên đạn đó trúng vào vị trí chủ
โอ้เดินเกมไวมากนะครับไม่เกิด take action ในการฆ่า เพราะความสามารถ Saigon Phantom ก็รู้ว่าตรงนี้เสียแล้ว ตรงนี้ยอมได้ ตรงนี้ตัดแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย แต่โอ้โห ทนไม้ทนมือจริงๆเข้าไปอุ้ยต้อง flicker หลบแต่ punish ลง อันนี้เอาแล้วครับมับไม่โดนครับ แล้วก็ฉันไม่โดน แล้วสมัยไมเซอร์ครับไม่โดนอีกเหมือนกันครับโปอียังเอี้ยวตัวหลบได้ครับบอลรี แต่ได้ tower ด้านนอกหมดครับแบบนี้7 นาทีเท่านั้นครับ3 tower ด้านนอกโดยที่ Saigon Phantom งานชุกยุงชุมนะครับ แทบจะไม่ได้ขยับแบบอะไรออกมาเลยนะครับ ตั้งการ์ดนี่โดนแบบรัวๆ เรียกว่าเมาหมาจัดแล้วด้านบนครับโปอีก็ไปเห็นแล้วว่ามี2คน แต่คำถามคือนอกจาก buff ตัวแรกที่ได้ blue ไปนาคอสได้มั่งยังครับ เหมือนจะยังไม่ได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยพอคุม vision ได้ป้อมนอกหมดแล้วนาคอสเกมนี้น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ น่าจะม้วนเดียว แค่ฟาร์มก็เหนื่อยแล้วครับ ฟาร์มอย่างเดียวก็ mana หมดแล้วครับ
Họ đang có hỏa trận được đặt ra để đóng vai trò là khép
โอ้ มาบเขาให้โตต้องกดแข็งเลยครับ <laughs> ไลเบิง แล้วจังหวะมันเล่น 4-1 แล้วครับ ปล่อยเอาอีไป free farm อย่างนี้รวยแล้วเลเวลจะนำมากนะครับ ADC ไปบนคนเดียว เขาสวิสกันดีแม่คนหนึ่ง split ปุ๊บดึงตัวที่ต้อง split ก่อนนั้นอย่างเก่าเข้ามาเล่นกับเพื่อนครับ แล้วปล่อย ADC ไปโซโล่อยู่ตรงนี้โอ้ไล่เคลียร์ไล่ข่วนดากอนแชนออกครับ ลึกจริงๆครับว่าทำได้เพราะเลเวลมันเยอะแล้วตัวมัน ทำได้นะครับ มันมี ulti อยู่นะครับ แล้วข้ามมาตรงนี้ตีลังกาเข้าไปปาดไลเบิงต้องออกฮะ จบเกมสกอร์เท่าไหร่วะเนี่ย ไปแล้วครับ มังกือครับ อยากได้มังกือมาถือครับ ตี Dark Slayer แบบนี้ครับจะเอาเด็กมอนเตอร์ครับ จะมาปล่อยมังกือครับ โอ้โห เล่นแบบนี้ Saigon Phantom นี่บอกว่ายังไม่ตื่นนอนนี่ยุ่งเลยนะครับ แก้เกมยากนะในเกม เป็นฝ่ายตั้งการ์ดให้ชนชกอย่างเดียวครับ หลังพิงเชือกจัดเลยสกอร์ 0-0 ครับ แต่รูปวิธีการเดินเกม สลับไปสลับมา touching ดีมาก smooth มากนะครับ เกมนี้ถ้าใครอยากดูเรื่องของวิธีการแบบสลับอ่ะผมอยากให้ไปย้อนดูเอาแล้วกันว่า เวลาใครทำอะไรแล้วเปลี่ยนหน้าที่กันมันจะมีคนไปทำหน้าที่ทดแทนแล้วเป็นตัวไหนนะครับ
Anh ta dùng cái quyết rồi, anh ta là người lỗ máu nhiều hơn.
โอ้โหเดินกันวุ่นเลยครับ
Rất đau từ Pro kết hợp.
Với quân bài Gidu và một lần nữa
เกมนี้ ผมยังไม่เห็นตัวของดาอิมที่เล่น carry นะครับ อย่างเอลสูได้ไปยืนแช่ยืนฟาร์มเลยนะ เดินไปทั่วนะครับ เคลียร์ตรงนั้นไปตรงนี้เคลียร์ด้วยกันไล่ซูมไล่ไมเซอร์ เดินหาข้อมูล snipe อยู่อย่างเงี้ยครับ คนที่จะได้ฟาร์มเยอะกว่ากับเป็น ADC กับทางด้านของเก่าซะด้วยครับ นี่ครับเข้าไปใช้ประโยชน์จากตัวเอาอีกซื้อปุ๊บ Dragon Chant ออกครับตัว damage ไปครึ่งแล้ว XB นี่ฟรีตลอดงานครับเรียบร้อย First Blood เพิ่งมาในนาทีที่ 9:39 ครับ โอ้โหกว่าจะได้ First Blood นี่เกือบ10 นาทีครับตัดนวดไปจนไม่รู้จะเหลือป้อมไหนแล้วครับ ถึงป้อมไหนแล้วนะครับ จะเคลียร์ wave ก็ลำบากลำบนครับเพราะตัว wave clear ระยะไกลนี่ไม่ดีเลยครับสำหรับ Saigon Phantom flicker มาครับผลักครับไม่ได้ flicker โยกครับนาคอสเข้าไปเกี่ยวครับ เคลียร์มังกรได้แต่สาหัสสากรรจ์เหลือเกินครับทางด้านซูเปอร์แมนบอลวีหล่นครับโดนดาอิมยิงแตกไปแล้วครับ ADC ตีบาแหลกกลางครับโอ้แบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันจบจริงๆครับจบตั้งแต่โดนคุม buff แล้วครับ โอ้นี้ไม่ถอยให้เลยนะครับไม่ให้ตั้งหลักอะไรเลยครับ XB แทบจะไม่โดน damage ผมบอกเลยเกมนี้ ถือคบเพลิงวิ่งฟรีอีสปอร์ตแล้วไปอีกแล้วครับ ADC Dragon Chant ออกครับหายไปเลยสำหรับราร์โบคิงโทอยู่สำหรับทางด้านของโอมา มีบอลวีเรียกร้องด้านข้างครับเซเลฟนะครับแต่สุดท้ายปิดทางด้านของ ADC ไปได้ครับ ADC ก็เล่นเยอะไปหน่อยนะครับนำเยอะครับก็เลยขอเล่นหน่อยแต่ไม่ได้มีตายเกิดนะ เล่นลึกไปนิดนึงครับ Dragon Chant ออกก็ไม่พ้นระยะป้อมด้วยนะครับแล้วมันติด CC อยู่เมื่อกี้นี้เป็น 4-1 ครับ ก็ aggressive จัดๆนะครับหวังจะทำให้มันจบเลยนะ นี่คือสไตล์ทีมแฟตอยู่แล้วนะพอนำๆก็จะมีช็อตแบบขอโชว์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เห็นทำได้ก็หล่อเท่นะครับเนี่ยถ้าADC ไม่ตายผมว่าก็ยังกดอยู่หน้าบ้านนะครับนี่โดนไป2บาเล็กแล้วนะครับ11 นาทีเงินห่าง 5,500 ครับ อู้ยังโยกหลบแต่ตัวดูโปอีไม่มีถอยนะครับนี่ support กับทางด้านของ Dark Slayer เล่นนะฮะเลือเท่ากันนะครับ เล่น Dark กับ support โอ้โห เหนื่อยจริงๆอ่ะเงินห่างเยอะนะครับ เข้าไปเคลียร์แล้วครับใส่แล้วฮะไรเบิงบอกเอาคุณไปทางนู้นเอามังกรก่อนเอาเสร็จจะตามยังไงดี แหมเอาอีกมันก็พิ้วอยู่แล้วนะครับมันตัวคล้ายๆกันนะฮะกับทางด้านของนาคลอส CA เข้ามาเคาะให้นะครับกดแข็งแล้วมี ADC โยกมาแล้วโขนสลิงแล้วเบรกเอาไว้ก่อนครับ XB ทำ wave น่าจะหันไปเอา Dark Slayer มากกว่าครับน่าจะไม่ประทะหรือเปล่าโซนไล่มาครับเอียงซ้ายมาเรื่อยๆแล้วกลับไป regen แล้วสำหรับไรเบิง ขอป่วนที่ red buff ก่อนมายังโซนอยู่ไม่เปิดเอาดิบวกกันก่อนแล้วอ้าวซูเปอร์แมนโดดมาอย่างนี้บอลวีเรียบร้อยดิครับโอ้หายดิครับ XB ใส่แล้วดูหมุนก่อนหนึ่งรอบครับ ADC แล้วเคี่ยนกลับไปที่ CA ที่เป็นรัฐเตะสวนมาแล้วได้ด้วยครับ200 กรัมครับ CA flicker ตามไปโดยเก่าข้างนอกแต่ข้างหน้าครับตรงนี้ XB ก็ฟรีอยู่สู้นั่นน่ะสู้นั่นโอ้แต่มีทอมมายิงแบบมี XB ล่วงนะครับเป็น double kill ของทางด้านนาครอสที่ได้ไปครับ โอ้เก่าแยกออกไปไล่เก็บทางด้านวงนอกครับแล้วกลายเป็นว่าเพื่อนพังครับ เล่นเยอะแล้วครับนำเยอะเขาอยากเล่นโชว์หน่อยครับ เมื่อกี้ ADC เขาโชว์หมุนไปรอบหนึ่งนะฮะ แต่ต้องชมนะครับว่าช็อตนี้ก็สวนได้ดีครับ เป็นด้วยการที่เล่นแล้วแตก fight เองนะครับ ถ้าเล่นอยู่ในวงที่ให้อีกนิดได้ฟรีเหมือนตอนต้นเกมเขาจะเล่นง่ายนะครับ ทางด้านทีมฟลัชแต่ว่าเมื่อกี้แยกครับ ADC ไปเคลียร์อยู่ด้านนอกแล้วดันไปพลาดนะครับ โดนรัช
Và với việc có được tiền
หนุมานถวายแหวนสวนไปครับ
ra là thời gian
โดน
sẽ quay
คาที่เลยครับ
khi Saigon Phantom hướng được đến
แล้วเก่าก็วิ่งไปตามรัชด้วยนะฮะเลยไม่มีใครกันทีนี้ XP บอกฉันไม่ได้ฟรีแล้วนะครับ โดนถึงตัวนี้ก็เหนื่อยเลยครับ
Bắt đầu đuổi tiền, thậm chí sắp không có chênh lệch nào
แหมจากเกมที่ดูจะง่ายครับ มีลิสเหมือนกันครับไซมอนแฟนทอม
có những sự cảnh giới với hai người bảo hộ mang tên Đồng Nam
โอ้ไรเบิงเกมอย่างนี้มันยังไปเอา double kill มาได้แล้วโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกต แม่งเอ้ยได้ double kill มาทีเดียวเฮ้ยเงินมันนำเฮ้ยไอ้ไรเบิง เอาผมพูดเลยนะมันหาผู้เล่นบนโลกใบนี้ได้ไม่กี่คนนะที่เจอเกมทีมแฟดดุขนาดนี้แล้ว เขายังหาเงินเขาตามมาทั้งเกมเขาไปเอามาจากไหนวะค่า2ตัวเมื่อกี้เนี่ย2-1-1เงินนำ ADC นะนี่ ADC ก็มีจังหวะ free farm ไปเยอะเหมือนกันนะครับช่วงหนึ่งแต่แค่ตาย2ครั้งอ่ะโอ้ไรเบิงเป็นคนที่
Team Flash cần phải làm gì đó.
มัน กดเป็นแบบเดอะซิมกดสูตรเพิ่มตังค์วะ ไปหามาตรงไหนวะเนี่ยเงินเมื่อกี้ตาม 5,000 นี่ไล่กลับมาเหลือ 1,000 2,000 แล้วนะครับแล้วไรเบิงเงินเยอะใช่อย่างนั้นเลยนะครับ แต่โอ้เล่นดีๆเอาเข้าไปอีกแล้วครับ ADC เครียดแล้วออกครับ ไปต่อที่บอลวี ทำไปเล่นไปนะทอนยิงแรงนะเมื่อกี้เลสนี่ยิง 3-4 นัดนี่อิกนิสปิวเลยนะครับ คือ key ผมบอกแล้วว่าอยู่ที่อิกนิสนะต้องอิกนิสได้ฟรีนะครับถ้าได้ฟรีอ่ะคือชนะ fight ง่ายเลยอ่ะเพราะ XP มันแรงครับ แรงรัวเร็วเร็วแรงรัวนะครับ สไตล์ทีมแฟตนะเหมือนเคยนะ รัดกุมได้ช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องขอโชว์หน่อยนะครับให้มันสมกับว่าฉันนี่แหละแชมป์โลก ฉันได้แชมป์ เดชะบุญนะซึ่งมันทอมเสียป้อมไปเยอะแล้วเขาเหลือเยอะนะครับทางด้านของทีมฟลัชนะฮะ โอ้ได้ blue buff แล้วดีใจกับไรเบิงด้วย กว่าจะได้ buff เหนื่อยเหลือเกิน ทีมแฟลชเหมือนต้อง calm down ตัวเองมา reset แล้วนะครับเล่นเอาเป็นเล่นไปเยอะนะครับอุ้ย เอาอีกครับออกตัดเลือดเองด้วยครับแล้วยัดใส่ไลเบิงตามไม่ทันครับ
Chiêu cuối của mình và không làm gì được cả. Team Flash tiếp tục đi đông với
ถึงก็ออกตัดเลือดเลยเหรอ
Đồng Nam là người duy nhất được cắt cử xuống đường trên để có thể dọn lính lên cao, tránh một tình huống mất chủ.
จริงๆก็โอ้โหออกตัดเลือดผมมองว่า ADC ออก burst damage ดีกว่านะ ออกตัดเลือดนะ ผมว่าไม่ค่อย work ตรงนี้เท่าไหร่แต่เขาอยากเหมือนจะอยากเล่นเองอะ <laughs> เลยออกตัดเลือด นะครับ จะไปล้วง เองขนาดนั้นเลยเหรอ คือจะไปล้วงปิดเลสเองก็ผมว่าใช้ burst damage คุ้มกว่านะเลสไม่ได้มีบอฟล็อกเทอร์ด้วยนะครับ โยกมา หรือแม้กระทั่งเซเลบเองก็ XP เขาออกตัดเลือดไปแล้วนะ ที่เขาปั่นไว้นะไอ้เจ้า ADC นะครับ สไตล์เขานะ
Không thể nào ngờ được sự nguy hiểm từ vị trí của Red khi mà Nhưng anh ta chưa phải nằm xuống một điểm gục nào cả, vẫn là 1-0-2.
โอมาก็ยืนไม่อยู่นะครับเจอตัดเลือดอย่างนี้นะ
Những câu hỏi để làm
Walking Toe มันจะลดประสิทธิภาพไปเยอะเหมือนกันนะครับในการใช้
của Thon trong tay của Red, và đây là lúc mà Santo buộc cần tiếng nói từ vị trí của Red thời điểm này khi mà sát thương anh ta là
นะครับเป้าหมายคือต้องเอา3 barrack เนี่ยเล่นทำเป็นเล่นอยู่ 2-3 นาทีแล้วหนักตัวเองเฉยนะครับ
có một thế trận
ดีว่าบุญเก่าเยอะทำมาเยอะนะเกมนี้ครับก็เลยนี่ครับเซตปนีดบ้างครับอุ้ยเซเลบเข้ามาซื้อก่อน เก่าโซนดีเอาอีกเข้าไปครับ ก็ยังไม่ได้ถึงโอ้โหซูมโดนถอน
này và Red vừa trúng viên đạn rất
เจ็บอยู่นะครับต้องวิ่งกลับไป regen เลยนะครับเลือดแค่นี้ถ้าพลาดนี่เรฟแตกได้เลยนะครับเซเลบพยายามค้ำไม่ให้ wave เข้าแต่อู้ XP แรงมากครับแล้ว ADC เข้าไปแต่มี Max Annihilation เคลียร์ wave ก่อนดังดราก้อนแชนออกครับ ก็พยายามกดดันซูม ไมเซอร์ เล่นนานๆเล่นอย่างนี้แต่แรกก็ไกลๆก็ดีอยู่แล้ว โบะบระแล้วดูครับอุ้ยซอยตายห้าครับเมื่อกี้นี่ แม่แต่ว่าเลือดมันน้อยจริงๆครับแล้วเข้าไปเกี่ยวมวยไถสวยครับแต่ไม่มีใครตามต่อครับแล้วเพื่อนหล่นไปแล้วสำหรับทางด้านของ CA ครับ เซเลบหลบกระสุนได้ครับแต่เลสเคลียร์ wave หมดแล้วหันมายิงเก๋าอยู่มัดมือโอ้โดนแทงล่วงครับ โอ้ยปาดเข้าไปเก๋าไม่ล้มด้วยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับแล้วยิงบ้านเรียบร้อยจบเกมครับเป็นชัยชนะของทีมแฟลตแต่แม่ผมอยากให้ดูผมขอดูซ้ำหน่อยสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคนขออนุญาตย้อนสักหน่อยแม่ช็อตนี้นี่เหลี่ยมมัน นี่ครับกองห้าครับ กองห้าคล้ายๆกองหน้าแล้วเดี๋ยวดูครับจินตนาการของบอนวี เอาเฮ้ยยังไม่ถึงนี่หว่าเดี๋ยว ตรงไหนวะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยตรงนี้แล้วกัน แหมมันไม่ลึกพอนะ ผมอยากเห็นตอนลึกๆนะมันหายากนะที่จะมีสักช็อตให้คุณได้แบบเห็นบ้างว่าเอ้ย มันมีเหลี่ยมเอาห้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Sẽ có thêm một đơn lính
เลยยังวะ
trong khi đó thì cá
อยากดูว่า ทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวสรุปให้แป๊บนึงสักครู่นี่มาโอ้โหถ่ายโดนทุกตัวเลย แต่มันไม่ลึกอ่ะคือ ถ้ามันทำได้แบบ2จังหวะต่อแล้วเข้าแบบนึกภาพถ้ามันไถเข้าปืดเข้าไปนี่ก็ฮาอยู่เหมือนกันนะ ได้เท่ได้สวยนะครับแต่มันไม่พร้อมครับอะไรเบิร์นก็ไม่อยู่ไม่งั้นมันจะเชนซีซีต่อได้อะเนี่ยมันเลยเข้ามาแล้วแลสเข้าไปเกี่ยวหลังใส่กาอูกับ XP แล้วนะครับแต่ไม่พอนะครับ คือการเข้าทำมันคนละตัวครับ แล้วเขาก็เล่นยากอยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้ยสไนอย่างแม่นครับล้มเกาะเกิดลุกมาเกี่ยว ตีบ้านดบนะครับ ก็เป็นชัยชนะของทีม Flash นะครับ 1-0 นะฮะบอกได้คำเดียวว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นหนังม้วนเดียวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาก็ยังมีติดเล่นนะครับเกมนี้ถ้าให้ผมสรุปก็คือ วิธีการ เดินของไอ้เจ้าเอลสูนะครับกับกิลเดอร์ป่วนป่าตลอดอย่างที่คาดตั้งแต่ draft นะครับว่ามันป่วนป่าเก่ง แล้วทีนี้ราสโดนทำให้ติด wave ก่อน แล้วทีนี้กันไม่ได้โอมา vision ต่ำคุมทางเดินน้ำไม่ได้ คือเดินสบายมากแล้วตัด blue ได้หมดนะครับ เกมมันเลยอยู่ในมือพวกเขาไปเลย แต่มันก็มีช็อตที่ต้องเรียกว่าทำเป็นเล่นนะครับ สุดท้ายพวกเขาก็เรียกสติกลับมา แล้วก็เอาชนะแบบ clean clean ไปสำหรับทีมแฟลชเกมนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าเดินเกมเร็วมาก ผมคาดหวังเลยว่ามันมีไม่กี่ทีมที่เดินอย่างเงี้ยได้ตลอด แล้วส่วนใหญ่มันจะมาเห็นกันอีกทีก็คือตอน AWC ที่ทีมระดับเนี้ยมาเล่นนะครับ เดินกันเป็นผึ้งงานมดงานแบบมี action take เห็นทำกันตลอดนะครับ ทุกๆวินาทีที่เขาเดินได้เปรียบนะครับ แต่ ต้องบอกว่ามันก็สุดแล้วนะครับ ทางด้านของ Saigon Phantom เองก็ไม่รู้ผมชี้ให้ดูในเกมไปแล้วว่าไรเบิงไปหามาจากไหนนะครับ โดน 3-4 buff ขนาดนั้น ไม่ต้องเล่นเกมครับ แต่ก็ยังเอากลับมาแล้วก็ยังมีจังหวะแบบหืออือมาบ้างจากช็อตผิดพลาดของทีมแฟลชนะครับ แต่ทีมนี้ คุมเกมแล้ว touching การเปลี่ยน position switch นะครับสวิชตัวละครกับเลนดีมากนะครับ ชื่นชมนะครับเป็นหัวใจสำคัญทำให้เขาคุมทุกอย่างในเกมฮีโร่ด้วยอะไรด้วยนะครับจบไปสำหรับเกมแรก 1-0 นะฮะแชมป์โลกยังเป็นแชมป์โลกครับ เดี๋ยว ไปชมกันต่อในเกมที่ 2 ครับ ใครชอบเกมนี้ผมฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณนะครับ